ฮัลโหลมีน
ฮัลโหลค่ะ
เออวันนี้นะเป็นไงบ้าง
วันนี้ลูกค้าเยอะเลยค่ะ
เหรองั้นช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ เออช่วงนี้พี่ไม่ค่อยอยู่ร้านก็ถ้าลูกค้าเยอะก็เหนื่อยหน่อยนะพี่ฝากหนูด้วย
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออดูดีๆอะไรอ่ะให้มันผิดพลาดตรงไหนนะ
ได้ค่ะ
พี่ฝากด้วย
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณขอบใจมาก
เชิญเลยค่ะ ค่ะยี่สิบบาทค่ะ โอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยค่ะ ใส่ถุงไหมคะ ขอดูสลิปด้วยนะคะ ค่ะ พอแล้วค่ะ ทั้งหมด เอ่อ ทั้งหมดร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ รับถุงไหมคะ
เออสแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โพสต์โลก็ได้ ขอดูสลิปด้วยนะคะ
นี่ครับโอนเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
えええ。
แม่ค้าคิดราคาผิดปะวะ ขนมมันห่อละสามสิบสามสิบสามสิบอันนี้หกสิบเก้า มันต้องร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ทำไมแม่ค้าคิดมันร้อยยี่สิบเก้าบาท หรือว่ามันเป็นโปรโมชั่นของร้านค้า แต่ก็ไม่น่าจะใช่หรือแม่ค้าลดราคาให้ แต่ก็จะลดเยอะไปก็ เหลือร้อยยี่สิบเก้าบาท ลดไปทั้งสามสิบบาทเนี่ย หรือว่าแม่ค้าจะคิดราคาผิด อืม จะเอาไงดีวะ จะเดินกลับไปถามแม่ค้าหรือว่า จะปล่อยเลยตามเลย อื
เอ้าไอ้บอส ซื้อได้มาเยอะแยะวะ
ซื้อขนมมา เออเราขอปรึกษาหน่อยดิพอดีว่าแม่ค้าคิดเงินเราผิด ขนมเนี้ยมันห่อละสามสิบแต่ว่า ยอดมันต้องเป็นร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่แม่ค้าคิดเงินเราไปร้อยยี่สิบเก้าบาทเอง
อืม
เราควรไปคุยกับแม่ค้าดีไหม
กูว่านะ ยังไงเขาก็เป็นคนคิดผิดเองกูว่าไม่ต้องไปคืนก็ได้ปะเออ
จริงเหรอแต่ว่าควรไปคืนนะเพราะว่า แม่ค้าเขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ กับส่วนที่หายไปอ่ะ
นั่นสิ
เราน่าจะเห็นใจเขา
เราควรเอาไปคืนเขาดีไหม อืมเพราะว่าเอาไปคืนแม่ค้าดีกว่า เราไปให้แม่ค้าคิดเงินใหม่
เราคิดว่าอย่างนั้นแหละ ไป
เฮ้ย เอาไงดีวะ เรา ควรไป ให้แม่ค้าคิดราคาใหม่ดีไหมเพราะว่า แม่ค้าคิดราคาผิด อืม ลังเลว่ะ
ไอ้บอส
ได้ ผิดเลย
ข้าว่าเองอ่ะควรไปบอกแม่ค้านะเพราะว่าไอ้กำไรที่เกิดหรือว่าส่วนที่หายไปอ่ะมันคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ
บอสกูว่านะเว้ยมึงไม่ต้องไปคืนหรอกที่เขาคิดผิดอ่ะมันก็เป็นความผิดของพนักงานไม่ใช่ความผิดมึงเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปคืนก็ได้ปะแล้วเนี่ยมึงจะไปโอนเพิ่มใช่ปะจะไปโอนทำไมมึงไม่โอนเขาก็ไม่รู้เปล่าวะ
เอาไงดีวะ ลัง ลังเลว่ะ แม่ค้าครับแม่ค้าคิดเงินผมผิดหรือเปล่าครับขนมเนี่ยมันห่อละสามสิบบาท ส่วนห่อนี้หกสิบเก้าบาทจริงๆมันต้องเป็นร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่แม่ค้าคิดผมไปร้อยยี่สิบเก้าบาทเองครับ
โหนี่พี่คิดเงินเราผิดเหรอเนี่ย คิดผิดตั้งสามสิบบาทเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม โอนให้เพิ่มครับผม นี่ครับโอนเพิ่มเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะวันนี้พี่เบอร์เบอร์น่ะวันนี้ทำงานจัดของทั้งวันเลย เนี่ยเพิ่งได้พักขอบคุณมากๆนะน้อง
ไม่เป็นไรครับผม
ครับขอบคุณครับคราวหน้ามาใหม่นะคะ
ครับผม
เอ้าน้องชายวันนี้มาซื้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวขนมนี้พี่แถมละกันนะเราจ่ายแค่นี้พอ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้าไม่ได้เราวันนั้นนะ พี่แย่แน่ๆเลย อืม เชิญเลยค่ะรับอะไรดีคะ รอบหน้ามาซื้อใหม่ละกันนะขอบคุณมากๆบ๊ายบายครับ
โอเคครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ การทำดีมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ย